บทสวดพระสังคิณี
นี
กุศลธรรมาอกุศลธรรมา
มา
อพยากตาธัมมา
มา
กะตะเมธัมมากุศลายัสมิงสมเย
เย
กามาวจรังกุศลังจิตตัง
จรัง จิตตัง
อุปนังโหติ
โหติ
โสมนัสสะหะคตัง
นัสสะ คตัง
ญาณสัมปยุตตัง
ญาณสัมยุตตัง
รูปารัมมณังวา
วา
สัทธารัมมณังวา
วา
คันธารัมมณังวา
วา
รสารัมมณังวา
วา
โพธพารัมมณังวา
วา
ธัมมารัมมณังวา
วา
ยังยังวาปนารภะตัสมิงสมเยภัสโสโหติ
โหติ
อวิเคโปโหติเยวาปนะตัสมิงสมเยอัญเยปิ
เยปิ
อธิปฏิจจสมุปปนา
นา
อรูปิโนธัมมา
มา
อิเมธัมมากุศลา
สลา
ปัญจขันธา
ทา
รูปขันโท
โท
เวทนาขันโท
โท
สัญญาขันโท
ขันโท
สังขารขันโท
ขันโท
วิญญาณขันโท
ขันโท
ตัฏฐกตโมรูปขันโท
ขันโท
ยังกินจิรูปัง
ปัง
อตีตานาคตะปัจจุปันนัง
นัง
อัจฉตังวาพหิทธาวา
วา
โอราริกังวา
วา
สุขุมังวา
วา
หีนังวาปณิตังวา
วา
ยังทูเรวาสันติเกวา
วา
ตเทกัจฉัง
ชัง
อภิสัญญูหิตวา
วา
อภิสังขิปิตวา
วา
อะยัง
ยัง
วุจติรูปขันโท
โท
สังคโห
โห
อสังคโห
โห
สังคหิเตนะ
เตนะ
อสังคหิตัง
ตัง
อสังคหิเตนะ
เตนะ
สังคหิตัง
ตัง
สังคหิเตนะ
เตนะ
สังคหิตัง
ตัง
อสังคหิเตนะ
เตนะ
อสังคหิตัง
ตัง
สัมปโยโค
โค
วิปโยโค
โค
สัมปยุตเต
เต
นะวิปยุตตัง
ตัง
วิปยุตเต
เต
นะสัมปยุตตัง อสังคหิตัง
หิตัง
ชะปัญญติโย
โย
ขันธปัญญติ
ปัญญติ
อายตนะปัญญติ
ปัญญติ
ธาตุปัญญติ
ปัญญติ
สัจจะปัญญติ
ปัญญติ
อินทริยปัญญติ
ปัญญติ
ปุคละปัญญติ
ปัญญติ
กิตาวตา
ตา
ปุคลานัง
ลานัง
ปุคละปัญญติ
ปัญญติ
สมยวิมุตโต
โต
อสมยวิมุตโต
โต
กุปปธัมโม
โม
อกุปปธัมโม
โม
ปริหานธัมโม
โม
อปริหานธัมโม
โม
เจตนาภัพโพ
โพ
อนุรักขณาภัพโพ
โพ
ปุถุชโน
โน
โคตรภู
ภู
พยูปะระโต
โต
อภยูปะระโต
โต
ภัพพาคมโน
โน
อภัพพาคมโน
มโน
นิยโต
โต
อนิยโต
โต
ปฏิปันนโก
โก
ภเลทิโต
โต
อรหา
หา
อรหันตายะ
ตายะ
ปฏิปันโน
โน
ปุคโล
โล
อุปลัพพติ
ลัพพติ
สัจฉิกัตถปรมัต
ปรมัต
เถนาติอามันตา
ตา
โย
โย
สัจฉิกัตโถ
โห
ปรมัตโถตโตโส
โตโส
ปุคโล
โล
อุปลัพพติ
ลัพพติ
สัจฉิกัตถปรมัตเถนาติ
เอนาติ
นะเหวังวัตเพ
เพ
อาชานาหินิคหังหันจิ
หันจิ
ปุคโลอุปลัพพติ
ปลัพพติ
สัจฉิกัตถปรมัตเถนะ
เถนะ
เตนะ
เตนะ
วัตเรวัตเพ
เพ
โยสัจฉิ
สัจฉิ
กัตโถปรมัตโถตโตโส
โส
ปุคโล
โล
อุปลัพพติ
ลัพพติ
สัจฉิกัตถปรมัตเถนาติ
เอนาติ
มิจฉา
ฉา
เยเกจิกุสลาธัมมา
มา
สัพเพเตกุสลมูลา
ลา
เยวาปนะกุสลมูลา
ลา
สัพเพเตธัมมากุสลา
สลา
เยเกจิกุสลาธัมมา
มา
สัพเพเตกุสลมูเลนะเอกมูลา
มูลา
เยวาปนะกุสลมูเลนะ
มูเลนะ
เอกมูลา
มูลา
สัพเพเตธัมมากุสลา
สลา
เหตุปัจจโย
จโย
อารัมมณปัจจโย
จโย
อธิปติปัจจโย
จโย
อนันตระปัจจโย
จโย
สมนันตระปัจจโย
จโย
สหชาตปัจจโย
จโย
อัญญมัญญปัจจโย
จโย
นิสยปัจจโย
จโย
อุปนิสยปัจจโย
จโย
ปุเรชาตปัจจโย
จโย
ปัจฉาชาตปัจจโย
จโย
อเสวนาปัจจโย
จโย
กัมมปัจจโย
จโย
วิปากปัจจโย
จโย
อาหารปัจจโย
จโย
อินทริยปัจจโย
จโย
ชานะปัจจโย
จโย
มัคคปัจจโย
จโย
สัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจโย อัตถิปัจจโย นัตถิปัจจโย วิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย บทสวดบังสุกุลตาย อนิจจาวัตสังขารา อุปาทวะยธัมมิโน อุปชิตวานิรุชฌันติ เตสังวูปะสโมสุโข สเพสตามรันติจะ มริงสุจะมริสเร ตเถวาหังมริสามิ นัตถิเมเอตถังสโย บทสวดบังสุกุลเป็น อจิรังวัตยังกายโย ปัทวิงอธิเสสติ ชุโธอเปตวิญญาโน นิรัตถังวะ กะริงครัง